ช่อนงูเห่าเบา ช่อนงูเห่าแน่ๆ
ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับปลาอะไร ปลาอะไรครับไต ไต
ดูดเป็นช่อนงูเห่าครับตัวนี้ ช่อนงูเห่าครับ
โอ้ย Cool Zaa ทำได้แล้ว Cool Zaa ทำได้แล้ว Cool Zaa ทำได้แล้ว เอฟ ซี Cool Zaa ทำได้แล้ว ว้าว Cool Zaa ทำได้แล้ว สั่นอีกแล้วครับผม สวยงามที่สุดนะครับผม สวยงามที่สุด กัดกบยางด้วยนะ เราใช้ในสิ่งที่เราถนัดดีกว่านะครับผม เนาะ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับไตเบ คือเข้าใจน้องเขานะไตเรือนะครับเขาก็อยากจะให้ทีมงานนักตกปลาได้ตัวนะครับ วันนี้นะ นะครับ Cool Zaa ทำได้แล้ว นะ คือเราก็เต็มที่นะครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เรามาไตเบช่วงนี้ตลาดวายยัง
ไว้แล้วครับ
วายแล้วนะ
แต่ก็ยังพอเจอตัว
ครับผม เราก็มาด้วยพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวขอ gripper ด้วยครับ นะครับพิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง Cool Zaa เดินทางกว่าแปดร้อยกิโลนะครับผมจากหนองคาย มาที่กาญจนบุรีนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมของนักตกปลา ที่เราจะได้มาเจอ ราชา ราชาแห่งปลาช่อนนะครับผม นี่คือเขาเรียกว่าราชาแห่งปลาช่อนนะครับผม สวยงามที่สุดนะ มันเป็นภาพที่สุดยอดนะครับผม มันเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดนะครับผม ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะได้มายกปลาขึ้นโชว์แบบนี้ วันนี้ผมทำได้แล้วนะครับผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามเพจเน้นหาไม่เน้นปลานะครับและกำลังใจทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ Cool Zaa นะครับผม วันนี้ Cool Zaa ทำได้แล้วครับผม Cool Zaa ตั้งใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับจะต้องมาถ่ายรูปคู่กับปลาช่อนงูเห่าสวยมากนะครับผมเป็นปลาที่สวยงามมากสีฟ้าเลยนะนะสีฟ้า แล้วก็จะมีจุดที่หางนะครับของแท้ต้องมีจุดที่หางนี่นะครับผม เป็นจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของปลาช่อนงูเห่าที่นี่นะครับผมเนาะนี่ครับกินกบยางที่แบบมิดเลยนะมิดเลยนะครับผมเอาอยู่นะครับผมกบยางความรู้สึกตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากขาสั่นอีกแล้วนะครับผมวันนี้ Cool Zaa มาพร้อมกับ เอนเทเลสนะครับ ดี ซี แล้วก็คันที่ Cool Zaa เลือกใช้วันนี้ก็จะเป็น Black Devil นะครับผมนะโอ้โหดูขยะเล็กๆน้อยๆนะครับผมมีปลาช่อนงูเห่าด้วย <laughs> ขอบคุณครับอันนี้เขาจะปล่อยเรือจะเอาไป
ไว้ก็ได้ครับ